ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปชมรถหรูสภาพสวยกริปจะน่าสนใจน่าขับน่าซื้อขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมอู่รถดีอยากขายกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมเจ้าตัว BMW 528i สองจุดศูนย์ F10 Luxury Sedan ปี สองพันสิบห้า กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท รถคันนี้ตอนเปิดตัวเนี่ยราคา สาม ล้านกลางๆนะในรุ่นนี้ แต่ตอนนี้นะครับราคาลงมาแล้วกว่า สอง ล้านกว่าบาททำให้เราจับต้องรุ่นนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไฟหน้านะครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี Adaptive พร้อมไฟตัดหมอกและมีคิ้วแบบโครเมียมมาให้ด้วยทำให้รถคันนี้มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น รถคันนี้ผมบอกเลยว่าแม้จะผ่านไปแล้ว หก ปี แต่รถก็ยังดูทันสมัย โฉมดูดีมากๆเลยนะครับ ล้อของรถคันนี้เป็นล้อใหม่นะ เป็นล้อแบบ Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone ตัวล้อเป็นล้อแม็กซ์ขนาด สิบแปด นิ้ว สภาพสวยมากๆ รุ่นนี้เป็นรุ่น Luxury นะ ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นรุ่น M Sport นะครับ หูข้างไฟฟ้าสามารถพับปรับไฟฟ้าได้ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วย กาประตูก็จะเขียนคำว่า BMW เมื่อเราเปิดเข้าไปแล้วเนี่ย จะพบกับสภาพที่ดูสวยงามมากๆเลย เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ ตัดด้วยคอนโซลสีดำ ตัวพวงมาลัยเป็นตัวพวงมาลัยแบบ multifunction เรียกได้ว่าพวงมาลัยเนี่ยสภาพผมให้ไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ด้านซ้ายของพวงมาลัยเนี่ยเอาไว้ปรับ Cruise Control ด้านขวาเอาไว้ปรับมัลติมีเดียต่างๆ หรือเราต้องการดูข้อมูลเนี่ยก็สามารถที่จะปรับจากทางด้านขวามือไปได้เลยนะฮะ รถคันนี้ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโล มีฟังก์ชัน Push Start มาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวคอนโซลนะครับอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆทั้งสิ้น ปุ่มอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดี ไม่มีรอยฉีกขาดแตกใดๆ รถคันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเต็นท์เป็นคนใช้เองนะ รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับ iDrive ที่เราสามารถที่จะปรับเพื่อจะดูข้อมูลของรถได้ เราสามารถที่จะดูข้อมูลได้เยอะมากๆเลย ผมอยากให้เพื่อนๆมาลองใช้เองนะครับ จะรู้ว่าตัวฟังก์ชันเนี่ยมีประโยชน์มากจริงๆ ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ แปด สปีด รถคันนี้นะครับเกียร์เนี่ยผมบอกเลยว่าขับไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดนะ ผมลองขับมาแล้วนะ ตัวเบาะนะครับ ตรงนี้อ่าสามารถที่จะตรงรองแขนเนี่ยสามารถที่จะวางของได้เมื่อเราเปิดเข้าไปแล้วนะฮะด้านบนนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแตก หรือมีรอยอะไรใด ๆ เลยนะ เรียกว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง และเป็นเบาะที่ไม่มีรอยฉีกขาดอย่างที่เรารู้กันนะครับ เบาะของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยจะมีความทนทานมากกว่ารถเบนซ์ด้วยนะ เบาะตัวไอตัวหนังอะครับ มันจะมีหนามากกว่านะทำให้เบาะมันทนมากกว่า ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับพับไฟฟ้าได้ Memory Seat ได้ ด้านหลังสภาพเบาะบอกเลยว่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่มีฉีก ไม่มีขาด ไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้น เราจะดูกันเข้าไปเลยนะครับ มีหน้าจอมาให้ดูด้วยสำหรับใครมีครอบครัวมีลูกมีอะไร เราสามารถที่จะให้ลูกนะครับ ดู พวกการ์ตงการ์ตูนด้านหลังได้สบายๆเลย แอร์ด้านหลังก็มีมาให้ด้วยทำให้คนนั่งหลังสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ประตูเป็นประตูแบบดูด ไฟท้ายจะเป็นไฟตัว shape ตัว L นะครับ สวยงามมากๆ มีตัว Parking Sensor พร้อมท่อไอเสียคู่มาให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของรถยนต์คันนี้กันดีกว่าว่าสเปคของรถยนต์คันนี้จะเป็นอย่างไร เครื่องยนต์ของรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน ซีซี ที่รีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รถยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ Twin Turbo Intercooler ทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีขนาดที่เล็กลงมาเยอะมากๆกว่ารุ่นก่อนๆนะ รถคันนี้เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ แปด สปีด ถังน้ำมันนะครับสามารถจุได้ถึง เจ็ดสิบ ลิตรเลยและไม่น็อตต่างๆเนี่ยผมบอกว่ามันอยู่ในสภาพที่สวยจริงๆ ไม่มีฉีกไม่มีขันใดๆมาทำให้รถคันนี้ผมเชียร์ที่จะซื้อรถคันนี้นะ ถ้าคุณกำลังหารถรุ่นนี้อยู่ เบรกหน้านะครับ และเบรกหลังเป็นแบบดิสเบรก ระบบการสั่นสะเทือนช่วงหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ รถยนต์คันนี้นะครับ เป็นรถยนต์ BMW ห้าสองแปด ไอ สองจุดศูนย์ โฉม F10 ตัว Luxury Sedan ปี สองพันสิบห้า กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ตอนเปิดตัวอย่าลืมนะครับ มันอยู่ที่ สาม ล้านกว่าบาทเลย ตอนนี้ราคาลงมา สอง ล้านกว่าบาทและผ่านมา หก ปี รถคันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโล สภาพสวยงามมากๆ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ช่องของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วย สภาพรถคันนี้สวยมากๆจริงๆ และผมนะครับ อู่รถดีอยากขายวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ